สิบสิซาซาวสิซา ให้ซาเรื่องดีงามเด้อท่านเด้อ เฮาเกิดมาชาติเดียวต้องให้คนย่อย่อง อย่าให้เขาถามหาพี่น้องพงพันธุ์พ่อแม่ มันสิจนใจเจ้าบาดเขาฮู้ว่าลูกไผท่านเอ๋ย ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่านทั้งหลาย ซอยโหวตและซอยเชียร์ misslaos สองพันยี่สิบเอ็ด และเธอเหล่านั้นแม่นผู้ใด มาจากแขวงใดนุ่งสุดแบบใด มื้อนี้เฮาจะมาวิเคราะห์นำกัน ขอหนึ่งไลค์หนึ่งซับเป็นกำลังใจให้แอดแดสิหาเรื่องใหม่ๆม่วนๆมาเว้าสู่ฟัง หลังจากนางฟ้าตำบักหุ่งได้กลับมา พวกเขาก็ลุ้นแท้ลุ้นว่า และพวกเขาก็ภูมิใจกับน้องที่สามารถไปแสดงความเป็นลาว ไปพรีเซนต์อาหารลาวในเวทีโลก และนี่ก็คือความภูมิใจและเธอก็กลายเป็นตำนานของเมืองลาวว่าเป็นนางฟ้าตำบักหุ่ง หลังจากนั้นเฮาก็ได้ทอล์กต่อกับนางงามสถานโลก ผู้เป็นขวัญใจหมอแคน แดนจำปา นางฟ้าฝ่าไหม ผู้ที่นำเอาความเป็นแม่หญิงลาวก้าวสู่เวทีระดับโลก ซึ่งพวกเขาภูมิใจกับทั้งสอง ถึงว่าทั้งสองสิบ่ได้แชมป์หยังกลับมา พวกเจ้าได้แชมป์นำคนลาวเต็มๆ และพวกเขาภูมิใจกับจุเจ้าสองคนเด้อนางเด้อ เจ้าคือตัวแทนของอาหารและวัฒนธรรมลาว จะจดจำพวกเจ้าตลอดกาลเด้อล่ะเด้อ เอาละบาดนี้สินำพาพระเดชพระคุณท่านทั้งหลาย มาเบิ่ง misslaos สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีความงาม จะมีความสวย และจะมีความน่าฮัก สดใสปานใด หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นลูกหลานท่าน หรือว่าเป็นพี่น้องท่านอาจเป็นได้ และเฮามาลุ้นและมาเชียร์นำกัน โดยการส่งผลโหวตหมายเลขที่ท่านมัก และร่วมโหวตผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท misslaosofficial ดอท คอม อย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเขาแน่เด้อ เฮามาเริ่มกับ เอ็ม แอล สามสิบ พิลามิงผู้มีเนาะเป็นตัวแทนจากแขวงหลวงพระบาง โดยนำเอาความอุดมสมบูรณ์ทางด้านวัฒนธรรม และการนุ่งถือที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวหลวงพระบาง หลวงพระบางเป็นเมืองมรดกโลก มีวัฒนธรรมที่เก่าแก่ อดีตราชธานีเชียงทอง หนึ่งในนั้นมีตำนานเยอญาเยอซึ่งเป็นตำนานดึกดำบรรพ์เป็นสองเฒ่าที่เสียสละเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนและพวกคนสองคนถูกจารึกไว้ ส่วนอันที่สองนั่นก็คือเชียงทอง ซึ่งเป็นวัดที่สวยงามที่สุดใน Southeast Asia พระธาตุแตงโมอยู่วัดวิสุนราชเป็นสิ่งที่เก่าแก่ และนอกจากนั้นยังมีภูสีอยู่ใจกลางเมืองเป็นจุดชมวิวโดดเด่นของแขวงหลวงพระบาง ถ้าท่านไปหลวงพระบางแล้วบ่ได้ขึ้นภูสีก็คือบ่ได้ไปหลวงพระบาง นอกจากนี้น้ำตกตาดแส่น้ำตกตาดกวางซีก็เป็นที่เลื่องลือและกล่าวขาน ส่วนมงกุฎที่นางใส่นั่นก็คือคัดออกจากจอมภูสีซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวหลวงพระบาง ท่านไปหลวงพระบาง สิ่งแรกที่ท่านจะแนมเห็นคือภูสีและพระธาตุจอมสี และที่พิเศษขันหลวงพระบาง สไตล์หลวงพระบาง ศิลปะหลวงพระบาง มีแต่หนึ่งเดียวในลาว เป็นศิลปะที่โดดเด่น เห็นแล้วประทับใจ เป็นการพัฒนาโดยการเอาไม้ไผ่มาผสมกับขี้ยาง และแกะลวดลายหลวงพระบางอันอ่อนซ้อย เห็นแล้วรับรองว่าเจ้าบ่พลาดที่จะซื้อกับเมื่อเฮือนติดบ้านติดซอง ประดับคู่บารมี ที่สำคัญสาวเมืองหลวง ปากหวานคือน้ำตาลนี่เงาะหลามของน้อง ไข่แผ่นของน้อง แจ่วบองของน้อง มันแซ่บเหนือปัตตภี อย่าลืมไปให้กำลังใจ เอ็ม แอล สามสิบ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ หากท่านแม่นคนหลวงพระบาง จงอย่าลืมโหวตให้น้อง มิส พีละมิงภูมิ เอ็ม แอล สามสิบ ต่อกันเลยพี่น้องกับ เอ็ม แอล ยี่สิบเก้า แก้วอุดมไซสุริโย เป็นตัวแทนจากจำปาสักที่นำความอุดมสมบูรณ์ทางด้านเผ่าพันธุ์ โดยเฉพาะจำปาสักมีชนเผ่าลาวเทิงหนึ่งในนั้นก็เป็นชนเผ่าเบราแสดงถึงสีสันความสวยงามในการดำรงชีวิต เราจะเห็นว่าชนเผ่าเบราผู้หญิงชนเผ่าเบราสามารถถักแซวด้วยมือโดยบ่มีกี่คือทางภาคอื่น จะเป็นการถักแซวที่แบบชำนิชำนาญเป็นแบบน่าอัศจรรย์ โดยใส่แต่ตีนกับมือเท่านั้นก็สามารถปักผืนผ้าได้ นอกจากนี้การจับกระท้อของน้องยังแสดงถึงการดำรงชีวิตที่ติดพันกับการปลูกผัง การเข้าป่า การล่าเนื้อ ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติทางเผ่าพันธุ์ของแขวงภาคใต้ และที่สำคัญแอปเองก็มาจากภูเพียงบริเวณ ซึ่งมีความภูมิใจที่น้องสามารถนำเสนอชุดประจำชาติ โดยเฉพาะแม่นการหิ้วกระตากาเฟ ซึ่งมันได้สื่อให้รู้ว่ากาเฟแซ่บที่สุดต้องเป็นกาเฟภูเพียงบริเวณ เนื่องจากเป็นเขตภูไฟเก่าที่มอดแล้วหลายพันปี จนได้รับขนานนามว่า ปากซองพื้นแผ่นดินคำ สุดงามล้ำเหลือพันละนา หมากแนงกาเฟใบซ่า เลี้ยวเบิ่งสวนกว้างสุดตา งามแท่หนาสาวเผ่าลาเวน ไผฮักน้องก็อย่าลืมเข้าไปโหวตได้ที่ เอ็ม แอล ยี่สิบเก้า แก้วอุดรสุริโย นางฟ้าป่ากาเฟ มาต่อกันเลยกับ เอ็ม แอล ยี่สิบแปด วิมาลาไซยจักร ตัวแทนจากแขวงหลวงน้ำทา การผสมผสานและความหลากหลายของชนเผ่าหลวงน้ำทา เพราะหลวงน้ำทามีเผ่าลือ เผ่าไทยดำ และเผ่าอาคา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำแขวง นอกจากนี้เผ่าลาวยังมีความโดดเด่น สินของน้องมาจากเผ่าไทยลือ ส่วนว่าเสือของนางมาจากเผ่าไทยดำ ส่วนว่าเครื่องประดับมาจากเผ่าอาคา ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาความงามของแม่หญิงลาวมาพรีเซนต์ในสุดความหลากหลายของทางด้านเชื้อชาติ วัฒนธรรม ความอุดมสมบูรณ์ของแขวงหลวงน้ำทา แอดเห็นแล้วใจสิสลาย มักน้องฮักน้องก็อย่าลืมเข้าไปโหวต เอ็ม แอล ยี่สิบแปด วิมาลาไซยจักร ตัวแทนแขวงหลวงน้ำทา มาต่อกับ เอ็ม แอล ยี่สิบเจ็ด นิวันตูวีกือ ซึ่งเป็นตัวแทนจากแขวงหัวพัน น้องได้นำเอาความสมบูรณ์ของบ้านละหาน้ำเมืองปากซอง โดยเฉพาะวิธีปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของชาวผู้ไทย และการย้อมฝ้ายที่เป็นเอกลักษณ์ย้อมโดยนิลล้วนๆ บ่มีสารเคมี บ่มีสีเจือปน ชาวปากซองละหาน้ำมีมูลเสื้อการย้อมที่บ่ใส่สีเคมี บ่ว่าจะเป็นสีดำสีแดง สีสิวสีเหลือง ก็ล้วนแต่มาจากเปลือกไม้ มาจากเปลือกมะพร้าว มาจากใบไม้ อันเป็นเอกลักษณ์และเป็นภูมิปัญญาของชาวผู้ไทยบ้านละหาน้ำ ฮักน้อง มักน้อง ก็อย่าลืมไปโหวตได้ที่ เอ็ม แอล ยี่สิบเจ็ด นิวันตูวีกือ ต่อกันเลยกับ เอ็ม แอล ยี่สิบหก รัตนพรศรีมาลา เป็นตัวแทนจากอัตตปือที่น้องนำเอาความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม ทางด้านเผ่าชนของแขวงอัตตปือ น้องได้นำเอาความงดงามของชนเผ่ากะตู บ่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ บ่ว่าจะเป็นผ้าไหม บ่ว่าจะเป็นผ้าสิ้น แม้แต่เสื้อ เครื่องประดับเอยองต่างๆ มันเฮ็ดให้เห็นถึงเผ่ากะตูเป็นเผ่าที่มักสวยมักงาม มักประดับตามต้นตามโต ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ และถ้าหากท่านอยากไปพบความหลากหลายต้องไปที่อัตตปือ อัตตปือมีสถานที่ท่องเที่ยวสีสำคัญ เป็นต้นแม่นตาดแซ่พองไล และวัดพระเจ้าไส้เศรษฐาธิราช ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ และหากท่านไปอัตตปือ ท่านจะได้ยินคำว่า งามแท้ยะเอ๋ย งามแท้ยะเอ๋ย อัตตปือปึม ขายคำแหลกไก่เด้อพี่น้องเด้อ ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านธรรมศาสตร์ ความอุดมสมบูรณ์ทางด้านแร่ธาตุ ฮักน้อง มักน้องก็อย่าลืมไปโหวตได้ที่ เอ็ม แอล ยี่สิบหก รัตนพรศรีมาลา ເຮົາມາຕໍ່ກັນເລີຍກັບ เอ็ม แอล ยี่สิบห้า คิดดาวัน วงสวัสดิ์ นามสกุลวงสวัสดิ์เป็นนามสกุลหนึ่งที่มีความโด่งดังหลายทางแขวงบริคำไซ เพราะหมู่พวกข้าพเจ้าการนามสกุลนี้ แอดเองก็เป็นคนเติบโตในแขวงบริคำไซ ฉะนั้นจึงมีความผูกพันพิเศษกับแขวงนี้ และมีความรู้จักเผ่าเมยหลายที่สุด เผ่าเมยเป็นเผ่าที่มีความเอกลักษณ์ทางด้านภาษา ฮีตคองประเพณีการนุ่งถือที่เป็นเอกลักษณ์ แม่ยิ่งสาวเมยทุกคนแม่นจะหูตำหูก โดยเฉพาะเขตบ้านปากป้าง เขตบ้านดอนไส้ เขตบ้านห้วยเลิก และบ้านหาดทรายคำ ฉะนั้นบ่พลาดที่น้องจะจับขี่มานำ พร้อมกับประดับอันอิ่วฝ้ายอยู่เทิงหัว มงกุฎที่สง่างาม สมกับเป็นแม่ยิ่งเมยแท้ๆ การที่น้องเอาผ้าเมยมาตัดเป็นส่ง ซึ่งมันสื่อให้เห็นว่าผู้หญิงเมยก็เป็นคนที่ทันสมัย และยังคงรักษาเอกลักษณ์โดยการเอาตีนสิ้นมาปักไว้ทั้งตีนส่ง ซึ่งยังให้หูว่าถึงสิทันสมัยแต่ก็ยังรักษาวัฒนธรรมชาวเมยไว้ได้ดี จะแม่นเจ้างามแท้เมยอี ฮักน้องมักน้องก็อย่าลืมไปโหวตได้ที่ เอ็ม แอล ยี่สิบห้า คิดดาวัน วงสวัสดิ์ เฮามาต่อกันเลยกับ เอ็ม แอล ยี่สิบสี่ สิสาธร สิวิเศษ ซึ่งเป็นตัวแทนจากนครหลวง ที่นำเอาความอุดมสมบูรณ์ในการเฮ็ดไร่ไถนาของชาวนครหลวง เพราะว่านครหลวงเวียงจันทน์เป็นทุ่งเพียงที่กว้าง และประชาชนส่วนหลายก็ทำการเฮ็ดไร่ไถนา เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ทางการเกษตร โดยเฉพาะแม่นการเฮ็ดนา แถวท่างอน แถวเมืองไซธานี แถวเลียบแคมของเมืองปากงืม เขตนี้ทำนาเป็นอาชีพ และสุดนี้น้องสะท้อนให้เห็นถึงความงามของสาวเวียงจันทน์ที่ผสมผสานกับความงามของเผ่าอีสานในประเทศไทย ซึ่งเป็นความงามของลาวดั้งเดิมแท้ๆ มักน้อง มักน้อง ก็อย่าลืมไปโหวตที่ เอ็ม แอล ยี่สิบสี่ มิสซีทอน ศรีวิเศษ มาต่อกันเลยกับ เอ็ม แอล ยี่สิบสาม ดาราพร อินทศร จากแขวงสาละวัน เห็นหน้าน้องแล้วเฮ็ดให้อายคิดฮอดบ้าน คิดฮอดมักพร้าวนาไส้ ปิ้งไก่นาปง เหล่าขาวเมืองคง และลำวงสาละวัน น้องมาในสุดเผ่าตาโอย ซึ่งเป็นเผ่าที่มีความอาถรรพ์เก่งกาจนได้รับขนานนามว่าสาละวันดินแดนวิลาชน นอกจากนี้น้องยังพบพาความม่วนโดยการจับแค้น อันนี้แหละอายมักแฮง อันเว้าเรื่องการฟ้อนลำวง มันบ่มีลำวงใดที่สิม่วนทอลำวงสาละวันได้ฟ้อนและได้เตี่ยลงเตี่ยลงในนี้มันถึงใจ มันถึงรสชาติ มันถึงน้ำถึงเนื้อถึงตอน ตนโตน้องประดับด้วยผ้า ซึ่งเป็นผ้าเอกลักษณ์ของชนเผ่าตะโอย ซึ่งมีความโดดเด่นบ่มีไผคือและก็บ่คือไผฮักน้อง มักน้อง ก็อย่าลืมไปโหวตได้ที่ เอ็ม แอล ยี่สิบสาม ดาราพร อินทศร เฮามาต่อกันเลยกับ เอ็ม แอล ยี่สิบสอง พลอยไพลิน พันธาวร จากนครหลวง น้องมาในสุดแม่ยิงลาวที่เป็นเอกลักษณ์ความเป็นลาวสื่อสาร ดอกจำปาผ้าเบียง สินไหม บ่งบอกถึงความเป็นลาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ และพิเศษน้องได้แบกเอาประตูไส้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ สัญลักษณ์แห่งความองอาจกล้าหาญของเหล่าวีรชนผู้เสียเลือดเนื้อเสียสละให้กับประเทศชาติ ก่อนจะมีคำว่าชัยชนะต้องมีการแลกมาด้วยหยาดเหือและชีวิต ประตูไส้แม่นสัญลักษณ์แห่งการผสมผสานของศิลปะลาวล้านช้าง โดยเฉพาะแม่นกีบดอกบัวที่ผสมกับทรีองเฟอร์จากประเทศฝรั่ง ส่วนจอมเจ็ดยอดอยู่เทิงประตูไส้แสดงถึงสวรรค์ทั้งเจ็ด ผู้ใดไปเวียงจันทน์แล้วบ่ได้ขึ้นเทิงประตูไส้แสดงว่าท่านบ่มาฮอดเวียงจันทน์ ถ้าท่านอยากเห็นสวรรค์ทั้งเจ็ดท่านต้องปีนขึ้นไป และไปชมวิวอยู่ที่เทิงจุดสูงสุดของประตูไส้ มักน้อง มักน้องก็อย่าลืมไปโหวตให้เธอ เอ็ม แอล ยี่สิบสอง พลอยไพลิน พันธาวร เฮามาต่อกันเลยกับ เอ็ม แอล ยี่สิบเอ็ด น้ำทิพย์แก้วดวงดี ตัวแทนจากแขวงเวียงจันทน์แต่นำความเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าอีเมียน อีเมียนดำรงชีวิตอยู่ทางภาคเหนือ จัดอยู่ในภาษาม้งอีเมียน ซึ่งเป็นเผ่าที่มีความเอกลักษณ์พิเศษ คนเผ่าอีเมียนแม่นสูงกว่าทุกๆเผ่าในประเทศลาว หรือทางคนลาวฮ้องว่าเผ่ายาว เขามีฮีตคองประเพณีและวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ถ้าท่านได้พบกับคนเมียนแล้ว รับรองว่าท่านจะหลงฮักพวกเขา จริงแล้วชุดอีเมียนแม่นการคลุมทั้งตัวและมีสีแดงอ้อมตามต้นคอ แต่ที่น้องมาประดับสื่อให้เห็นว่าคนอีเมียนก็สามารถก้าวเข้าสู่ยุคทันสมัยคือกันกับแม่หญิงเผ่าอื่นๆในลาว ฮักน้องมักน้องก็อย่าลืมไปโหวตได้ที่ เอ็ม แอล ยี่สิบเอ็ด น้ำทิพย์แก้วดวงศรี เฮามาต่อกันเลยกับ เอ็ม แอล ยี่สิบ ทิพย์เกษรไสยสิทธิ์ ตัวแทนจากเวียงจันทน์ การฟ้อนลายง้าว การแสดงถึงความมีอาคมฟันแทงบ่เข้า ในลาวนี้จะบ่มีไผนอกจาก การฟ้อนลายง้าวของบ้านปากกะยุง แขวงเวียงจันทน์ แสดงให้เห็นตั้งแต่ในอดีต โดยเฉพาะในยุคที่พระเจ้าฟ้างุ่มเขาตีเมืองไผ่น้ำ เมืองไผ่น้ำเป็นเมืองสุดท้ายที่กองทัพเจ้าฟ้างุ่มสามารถปราบได้ แสดงถึงความองอาจกล้าหาญ แสดงถึงความมีน้ำใจ แสดงถึงการต่อสู้ที่เก่งสกาจของแม่ยิ่งของคนแขวงเวียงจันทน์ เว้าเฉพาะก็คือประชาชนชาวบ้านปากกะยุง หากผู้ใดอยากเบิ่งบั้งไฟล้าน อยากเบิ่งฟ้อนลายง้าวต้องไปบ้านปากกะยุง แอดเองก็ใช้ชีวิตแถบปากกะยุงเกือบว่า สาม ปี จึงจึงฮู้ได้ถึงความองอาจกล้าหาญความมีน้ำใจ ความฮักเชื้อแพงชาติของคนวิแขวงเวียงจันทน์ ฮักน้อง มักน้องก็อย่าลืมไปเชียร์ที่ เอ็ม แอล ซาว ทิพย์เกษรไสยสิทธิ์ ข้าพเจ้าเองเลือกไผใจก็เจ็บ เพราะน้องๆต่างแบกความงาม ต่างแบกความมีเสน่ห์ ต่างแบกความเป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่าในแต่ละภาคในแต่ละแขวง ฮักไผเชียร์ไผก็อย่าลืมเป็นกำลังใจบ่ว่าท่านสิอยู่ไสในโลกใบนี้ ท่านสามารถโหวตผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท misslaosofficial ดอท คอม ท่านสามารถโหวตได้สูงสุดเพียงแต่ห้าหมายเลขเท่านั้น เริ่มโหวตตั้งแต่วันนี้จนฮอดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมบ่หมดเท่านี้ แอดจะมาวิเคราะห์ สิบเก้า หมายเลข ตั้งแต่หมายเลข สิบเก้า จนถึงหมายเลขหนึ่ง ว่าพวกเธอเหล่านั้นมาแต่ไสมาจากไส ถ้าท่านแฟนนางงามตัวจริงบ่ควรพลาด สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ อี พี สอง สำหรับมื้อนี้ความสุขโชคดี ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ Happy Christmas Happy New Year ขอให้บรรดาท่านจงมีความสุขกับการใช้ชีวิตหน้าที่การงาน มีความสุขกับครอบครัว ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน และอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจน เงินคำใส่อย่าให้ขาดมือ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยด้วยความปรารถนาดีจาก Sakjeuk Channel ขอขอบใจที่ท่านรับชมและรับฟังแต่ต้นจนจบ พบกันใหม่ อี พี สอง.